สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
พล.ต.ท.สมประสงค์ เย็นท่วมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกถึงความคืบหน้าการสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้ว่า ได้สั่งการให้สอบสวนในประเด็นที่สังคมสงสัยเช่นการตรวจบาดแผลร่างกายถูกล่วงละเมิดหรือไม่รวมถึงเลือดที่เจอในห้องขังตามที่ญาติของผู้เสียชีวิตตั้งข้อสงสัยเบื้องต้นทราบเพียงว่าเป็นเลือดของมนุษย์แต่ต้องไปตรวจ DNA เพิ่มเติมรวมถึงผ้าขนหนูว่าใครมีผ้าขนหนูลักษณะแบบนี้มีใครใช้บ้าง ทั้งนี้ยังมีอยู่จุดหนึ่งที่ยังตอบโจทย์ไม่ได้ว่าเสื้อที่ผู้กำกับโจ้สวมใส่เดินเข้าห้องขังก่อนเสียชีวิตหายไปจากที่เกิดเหตุกำลังให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งไปตามหาซึ่งจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าในระหว่างที่เดินเข้าห้องขังผู้กำกับโจ้ได้สวมเสื้อเข้าไปแต่ภายหลังจากตำรวจเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเสื้อที่ผู้กำกับโจ้สวมใส่หายไป สำหรับกล้องวงจรปิดมี2ข้างและได้ส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่ามีการตัดต่อหรือไม่ยืนยันว่าประเด็นที่สังคมสงสัยจะพยายามคลี่คลายทีละประเด็นทั้งนี้ได้ตั้งสมมติฐานเรื่องการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ไว้ว่าฆ่าตัวตายและมีคนทำให้เสียชีวิตเนื่องจากมีคนสงสัยทางตำรวจต้องคลี่คลายประเด็นนี้ สำหรับผู้คุมกรณีของผู้กำกับโจ้ คนถูกทำร้ายร่างกายได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมว่าก่อนผู้กำกับโจ้เสียชีวิตได้มีการเล่าให้ใครฟังบ้างเช่นครอบครัวเพื่อนสนิทที่เป็นตำรวจว่าผู้คุมคนไหนเป็นผู้ทำร้ายร่างกายของเขาและหากทางญาติแจ้งความดำเนินคดีก็ต้องเรียกบุคคลนั้นมาดำเนินคดีซึ่งยอมรับว่าก่อนหน้านั้นมีทั้งแฟนน้องสาวและเพื่อนสนิทมาเยี่ยมผู้กำกับโจ้และไม่มีมูลเหตุว่าจะฆ่าตัวตายแต่หลักฐานที่จะนำไปสู่การถูกทำร้ายหรือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก็ไม่มีเช่นกันทางตำรวจกำลังเร่งรัดหาอยู่ตามพยานหลักฐานในวันที่ 15 มีนาคมเพื่อนร่วมรุ่นในร้อยตำรวจรุ่น 57 จะไปร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมที่วัดพระศรีมหาธาตุด้วย
สัตว์แท้กัด ด้านซ้าย
ครับ
ครับ
ผู้คุมที่ชื่อสิทธิพรที่ถูกระบุว่าเป็นคู่กรณีที่ญาติก็ร้องไปครับ ตอนนี้เรียกมาสอบบ้างยังครับ
ครับ สอบยัง ยังนะ อยู่ระหว่างดำเนินการ
เราจำเป็นต้องเรียกมาสอบ
ไปวันนี้แล้ว เจ้าที่ไปวันนี้แล้วคณะทีมสอบสวนตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
ไปสอบ ไปสอบ
ครับ
เรียกสอบกี่คนครับท่าน
โอ้การสอบเนี่ยต้องหลายท่านเพราะว่าต้องเกี่ยวข้องสอบตั้งแต่ผู้ต้องขังห้องข้างเคียงห้องตรงข้าม เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่อยู่ในเวลานั้นที่เข้าเวรที่ใครที่เกี่ยวข้องแดนนี้มันต้องสอบหมดเยอะเยอะ
ส่วนผู้คุมผู้กรณีที่ญาติเขาติดใจการ
อ๋อก็ต้องสอบอยู่แล้วต้องสอบอยู่แล้วเป็นประเด็นต้องสอบวันนี้ไปอยู่
สอบแล้ว ครับ
ตอนนี้ยังไม่กลับมาคณะพนักงานสอบสวนซึ่งอยู่ที่ราชอยู่ที่เรือนจำ
ก่อนหน้านั้นที่ญาติเขามาร้องขอความเป็นธรรมที่แบบอ้างว่าเขาถูกซ้อมถูกผู้คุมคนนี้
อ๋อเขามาร้องเมื่อวันที่14 มกรา นะครับแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ดำเนินการ สอบสวนรับคำร้องทุกข์ไปสอบสวนก็ไปที่ราชทัณฑ์
ครับ
นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ยังไม่ให้เข้า นะครับยังไม่ให้เข้า
กี่ครั้งครับที่มาร้องทั้งหมด
กับตำรวจใน2 ครั้ง
ไม่เคยได้เข้าไปตรวจสอบข้างในเลย
ไปที่ราชทัณฑ์แต่ยังไม่ได้เข้าตรวจสอบ ทางราชทัณฑ์ มีปัญหาขัดข้องเรื่องการปฏิบัติตามระเบียบของราชทัณฑ์
มันขัดข้องระเบียบส่วนไหนคะท่านแบบถึงไม่ได้เข้าไปสอบข้างใน
ที่เขาแจ้งมา ก็เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่ามีระเบียบในเรื่องของการเข้าไปข้างใน นะครับซึ่งทางร้อยเวรก็ไปลงหนังสือขอเข้าพบเพื่อไปทำเกี่ยวเรื่องการสอบสวน
ท่านคะที่เมื่อกี้ท่านบอกว่ามีการนำยาเข้าไปให้คือยาประเภทไหนอะไรยังไง
ยาที่สอบถามตอนนี้ที่สอบถามเนี่ยเป็นยาคลายเครียด แต่ยังไม่ได้ให้เพราะจะให้แล้วไปเรียก
ผู้กำกับโจ้ร้องขอเองเหรอคะ
อันนี้เราไม่มีใครรู้แต่ยังไม่ได้สอบเพราะฝ่ายสอบสวนเนี่ยกำลังเข้าไปสอบอยู่
ยังไม่รู้ว่าต้องให้ทุกวันหรือว่าร้องขอ
นะครับ ใช่เพราะตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ที่ราชทัณฑ์อยู่เรือนจำกำลังไปสอบอยู่ครับยังไม่ได้ทราบมา
อย่างในการทำคดีนี้ค่ะท่านเราจะทำควบคู่กับคดีที่โดนทำร้ายร่างกายไปด้วยเลยไหมคะที่ญาติมาร้องไว้
ใช่คดีทำร้ายร่างกายเนี่ยทำมาก่อนแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่เขามาร้องทุกข์เราไปกัน2 รอบแล้วเนี่ยไปขอเข้าในเรื่องของไปดูพยานหลักฐานต่างๆนะครับแล้วเราก็มีทำหนังสือถึงโรงพยาบาลให้ตรวจสอบร่างกายว่ามีการถูกทำร้ายร่างกายจริงไหมอะไรเงี้ย
แล้วก่อนเกิดเหตุก่อนที่เข้าไปห้องขังนี่ครับระหว่างนั้นมันมีเหตุซึ่งหน้าอะไรที่แบบอาจจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่ามีเรื่องอะไรจะมาอะไรขึ้นมา
ที่ผม ในวันเกิดเหตุเนี่ยดูในกล้องวงจรปิดนะไม่มีอะไร ครับดูก่อน
หลังจากพบญาติอะไรอย่างเงี้ย
ดูทั้งวันนะไม่มีอะไร
อ๋อ
ผู้กำกับโจ้นี่ก็ปกติเดินในเรือนจำแต่งกายยังไงเนี่ยเป็นปกติไม่มีอะไรทักทายพูดคุยกับผู้ต้องขังกับเจ้าหน้าที่เป็นปกติไม่มี
แสดงวันนั้นมา
ไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าจะเกิดอันตราย
อะไร ไม่มีครับเท่าที่ดูในกล้องวงจรปิดวันนั้นนะครับ
แสดงวันนั้น
ครับ
พบญาติก่อนมาเข้าห้องนี่หรือไง
ใช่ครับ
เขาเข้าเองหรือว่าจะหรือว่าเขาถูก ยังไงเขาพูดไหมฮะ
อะไรนะ
เขาเข้าไปในห้องถูกว่าเจตนาที่ขอเข้าไปอยู่เองหรือว่าถูกโทษแล้วถูกเข้าไปอยู่ในห้องขังเดียวอะครับ
อ๋ออันนี้เรายังไม่ได้ทราบข้อมูลตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ราชทัณฑ์เนี่ยประเด็นพวกนี้มีการสั่งไปแล้วให้สอบสวนประเด็นอะไรบ้างซึ่งพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ที่เรือนจำ กำลังสอบอยู่ยังไม่กลับมาเลยครับทีมสอบสวน
อย่างตอนนี้